สวัสดีค่ะ พบกับรายการฮวงจุ้ยเที่ยงวัน ซึ่งในวันนี้เป็นกรณีศึกษาสุดพิเศษ คือท่านอาจารย์มาตรวจฮวงจุ้ยร้านอาหารประเภทแพค่ะ
ติดไว้หน่อยนะครับ ไม่ความรู้ไม่เคยตรวจแพ ไม่มีฮวงจุ้ยแบบนี้ ไหลจากนู้นอนุสะพานเดชาครับขึ้นเหนืออันนี้ลงไปทางใต้ครับ ปากน้ำโพที่มีสองสีก็เลยนุ่นไปครับ ตรงนี้เป็น อยู่กับที่ฟิก เคาน์เตอร์คิดตังอยู่ เรือนครัวอยู่ข้างหลัง ทีนี้ติจุเยอะนี่มีคนวางให้พี่เขานานแล้วครับเป็นสิบสิบปีแล้วเขาก็บิดหน้าไปทางนี้ นะครับแล้วก็
ทำไมบิดแบบเนี้ย
การตกแต่ง
ไป
นี่
หาที่ใกล้ๆ
ใช้ เงา
นี่ทำให้หายไปแล้วนะ แหลมที่ท่านี้มันปื๊ดไป คือมันเป็นแค่ครัวก็เลยเรียกว่านี่แค่ครัว
อันนี้ก็เป็นแพครัว
แต่นี่ห้องน้ำ อันนี้ก็เดินไปแล้วถึงจะ เป็นส่วนที่เป็นครัว ส่วนที่เป็นครัวเนี่ยก็เลยคิดแค่สี่เหลี่ยมนี้ที่เห็นตรงแผงกั้นเตานั่นนะคะอาจารย์ แล้วก็ข้างหลังนั่นเขาใช้เป็นที่อยู่เป็นอะไรนะเลยที่คิด
อันเนี้ย
อันนี้ห้องเก็บของครับ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ
ไม่มีห้องส่วนตัวอะไรนะ
ไม่มีเลยครับ อันนี้พวกนี้ต้องเปลี่ยนออกไหมครับ แต่ว่าพี่เขาน่าจะไปเรียนมาเขาก็เลยถอดช่วงที่เป็น ทางลงออก
อ๋อแล้วใช้ไฟแทน นี่ใช้ไฟ5สีเหรอคะ ใช้ไฟ5สีหรือเปล่า สีเดียว
นี่คือหน้า นี่คือหลัง
ถ้านับตามนี้ใช่ไหมครับ ถ้า
ใช่
เพราะคนมาจากทางนู้น
เรานับ นี่คือหน้าบ้านอันนี้คือหลังบ้าน
หน้าบ้าน หลังบ้าน หลังเขาหน้าน้ำ
ครับ
ท้องมังกร
ครับ
ตรงนี้ท้องมังกร
เหรอครับ
ตรงนี้เขามังกร ไหนมีกูเกิล
ต้องรีบดูเลย
ขอไปส่องก่อน
ดูอย่างนี้ดิ
อ๋อนี่เหรอคะ
ไม่แล้ว ดูน้ำ
ค่ะ
เวลาพอถ้าเผื่อเป็นน้ำเนี่ยอยู่ตรงกลางเส้นเมนเนี่ย
ค่ะ
เส้นสายมันอ่ะ มันจะ
อืม
น้ำมันจะไหลแต่ส่วนท้องมังกรน้ำมันจะไม่ค่อยไหล
น้ำมันนิ่ง
อืม
ไม่ใช่เพราะว่ามันมีแพขวางอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ใช่ ยิ่งแคบมันยิ่งแรง
อ๋อ
ผมว่าคนชอบมาตกปลาท้ายแพได้ปลาเยอะ
ยิ่งแคบมันยิ่งแรงแต่ตรงนี้มันจะน้ำมันจะนิ่งกว่า
อืม
ตรงกลาง
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยว
มันเป็นโค้ง
มันโค้งนิดหน่อยมันโค้ง
ไม่นิดหน่อยละมันก็โค้งเลยเนี่ย
โค้งนะ มันโค้งอย่างนี้
เราอยู่ฝั่งไหนอะรอน
แล้วอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
อืม
เราอยู่ฝั่งนี้ค่ะฝั่งที่โค้งนะคะ
ศาลเจ้าเนี่ยครับ
มันเป็นโค้งอย่างนี้เลยค่ะ
ก็โค้งไง ก็นี่เขาเรียกท้องมังกร
โค้งอย่างนี้เลย
อืม อืม มันจะเป็นเหมือน
เออใช่ใช่ท้องมังกรใช่
แค่นี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วกลับได้แล้วไป
อ๋อจบ
แค่ฟังแล้วดูดีแล้วครับ
เอาก็ได้ไปแล้วอ่ะ
สุดยอด
อืม
มันจะต้องทำอะไรอีกอ่ะ
เลยครับ
สบายใจแล้ว
สบายใจครับ
ใช่ใช่
แต่ขออาจารย์พี่ชัยครับ
เนี่ยค่ะ
โชคดีเลยครับ
อ่ะ
เห็นไหมล่ะโค้งจริงป่ะล่ะ
ใช่
เขาอยู่ฝั่งนี้
มันก็จะไหลมานิ่งอยู่ทางนี้
ก็ดูแค่กระแสน้ำก็รู้แล้วตะกี้ ตั้งแต่ นั่งที่โต๊ะนั่นน่ะก็มองกระแสน้ำอยู่พอมาเข้ามาทางนี้มันมาเริ่มเงียบ
ว่าตอนที่เราไปอยู่ตรงนี้คือน้ำตรงนี้จะแรงมาก
ทางนู้นก็จะไปเร็ว
น้ำตรงกลางจะแรงมาก
น้ำตรงกลาง
ตรงนี้นิ่งเลย
อืม
ครับเมื่อกี้ผมก็รู้สึก
ไม่
ทำเพื่อ
มาตั้งแต่คุณพ่อแล้วเป็นความรู้ของ
มันแต่ว่ามัน
คุณพ่อด้วยละมั้ง
เลื่อนมาจากเดิมประมาณ100 เมตร
อ๋อเลื่อนมา
ตอนแรกอยู่น่าจะอยู่ตรงประมาณต้นไม้เขียวๆอ่ะแล้วมันเลื่อนหน้าขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ เลื่อนขึ้นมา
ใช่ครับ
ที่เลื่อนขึ้นมาหลังจากที่ทำฮวงจุ้ยบ้านเหรอคะ
10 กว่าแล้วครับ10 กว่าปีแล้วครับผมอาจารย์ตอนเขาทำเขื่อนตรงนี้ฮะนะครับเราก็เขาให้มาอยู่ตรงนี้
เอา10 กว่าปีแล้ว
เขาให้ใช่ไหม
15 ประมาณ 15 ปี
เขาให้โชคเรา
เมื่อก่อนมันน่าจะอยู่ประมาณนี้
อ๋อแบบ
มันก็เลื่อนขึ้นมานิดเดียว
แทบไม่แตกต่าง
อืม
เออ
ไม่แตกต่างไม่แตกต่าง
ฮะ
ของมันอยู่โฆษณา
โฆษณา
อ๋อ
โฆษณา
ตกใจหมด
ส่วนนี่ก็เป็นเจ้าพ่อมังกร
อืม
ศาลเจ้าพ่อมังกร
ตรงข้าม
จริงเขาอยู่
ใช่
อ๋อฝั่งตรงข้ามก็เป็นเข็มขัดหยก
อืม อืม
แต่อาจารย์บอกว่ามันหลบแล้ว
อืม
ไม่ของเราแค่นี้เราก็เป็นแล้วไงเราอยู่ในตัวท้องมังกรไง
ค่ะเราอยู่ใน
หมายถึงว่าตัวร้านตรงนี้มันออก
ก็เหมือนที่ธนาคารต้องการตั้งอ่ะ
หยกอยู่แล้ว ค่ะ เขาก็
อืม
ถือว่าได้เปรียบไปแล้วส่วนหนึ่ง
ไม่อันนี้อยู่ในแบบอยู่ในเนี้ยเลยเนอะที่แบบว่า
ใช่แต่ต้องเก็บให้
เรือจะมาจอด
ใช่ต้องเก็บให้อยู่
อยู่ไง ไม่งั้นรั่ว เดี๋ยวเขียนให้
เขียน
เดี๋ยวเขียนเคล็ดลับให้
เทลต่างๆให้
อ๋อ
รับอรุณดูกันแค่นี้นะคะ
ก็เดี๋ยวเขียนให้ไงเขียนให้โดยเฉพาะเลยรู้แล้ว
ความลับของเจ้าของร้านนะคะเป็นวิชาลับ
แล้วอาจารย์จะดูทิ ศใน อันนี้คือทิศของ ผมเอาจากตรงกลางนะครับ
อืม
แต่ว่าณปัจจุบันนี้เพราะว่าลืมไปว่าเดี๋ยวมันหมุนอีก
ทำไม
เพราะเรือมันไม่ได้อยู่
ไม่หมุนสิ
ไม่ทางลงทางลงน้ำ
บางที ถ้าน้ำมันพัดมามันก็จะเอียงออกนิดนึงอะไรเงี้ย
อาจารย์บอกใช้บันไดนี่แหละ
แต่บันได
ทางลง
ไอ้
ใช้บันได
ครับ
บันไดมันคือดาวไง
เป็นเส้นประจันเลยไม่
ไม่ซีเรียส
เอาดาวก็เป็นประตู จตุรทิศนั่นแหละถือเป็นจตุรทิศของที่นี่ไปเลย
อ่ะ
เอาบันได
ไอ้ตัวนั้นอ่ะ
เอาบันไดเป็นถนน
ตัว
มัน
ทาง
นั้นปล่อยมัน
ไม่มีทิศที่แน่นอน
ครับ
ค่ะ
เพราะมันขยับ
ครับ
ทีฮวงจุ้ยก็ขาด
อืม
แต่อันเนี้ยถือว่ามีทิศที่แน่นอน
อืม
มันไม่ได้ลอยเท้งเต้งแบบ
ไป
ค่ะ
อันนี้ยัง
เรื่อยๆ
ไปไหนก็ได้
ควบคุมได้ไง
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าเวลาที่เขานับเนี่ยเขานับตรงเนี้ย
นับทางเข้านี้นะครับเป็นหลัก
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้เช็ค
เพราะว่าโอเคแล้ว
ก็พอดีนะเพราะว่าในเคาน์เตอร์ก็อยู่มงคล
พอ
แค่นี้ที่เหลือทำบ้านไงไม่ต้องสนใจ ที่เหลือเป็นเคล็ดลับสำหรับที่
226
แต่ว่าเดี๋ยว
ได้เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์นั่งไปเขียนให้
นี
โอเคค่รับค่
ค่
เดี๋
ะ
ะ
ยวเขียนให้เขียนส่งให้
ไม่ต้องดูแล้ว
เนื่องจากว่า
ไม่ต้องดูแล้วชัยภูมิชัยภูมิเด็ดขาด
เป็น ฮวงจุ้ยร้าน
พิเศษอันนี้เป็นความลับนะครับ
ใช่
ใช่
คือดูนี่
อ๋อก็มีภูเขา
อ๋อมีภูเขา
ถือว่าเป็นภูเขา
หน้าน้ำหลังเขา
ค่ะ
กรุณาดูด้วย
หน้าน้ำ
หน้าน้ำหลังเขาตะกี้ก็บอกแล้ว
แล้วอันนี้เป็นฮกใช่ไหมครับ เป็นเหมือนโหนกบ้านภูเขาเล็กๆ
คนเราบทมันจะโชคดีอะไรมันก็ดีไปหมด
มันก็จริงนะเพราะว่าเขามาอยู่ตรงกลางของ
มีวาสนานะคะส่วน
เออนะเราไปดูกัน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 
ไปดู อ่ะ
นะ
ส่วนรายละเอียดของเคล็ดในการทำฮวงจุ้ยร้านอาหารประเภทแพ อ่าแพที่ลอยอยู่ในน้ำนะคะนี่ป๋าบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ
ใช่ เราไม่รู้ไงว่าเขาจะนับกันยังไงแต่มันก็จริงอย่างที่ท่านอาจารย์บอกนะมันก็เนี่ยมีโหนกพอดีเลย
อืม ใช่ อืม
นะ <coughs> แล้วดูดิเราดูน้ำตรงนี้กับเมื่อกี้นี้
อ่า น้ำตรงนี้จะแรงมาก ใช่จะเห็นคลื่น อ้าวคลื่นไหลไปตรงนู้นนะคะ
ใช่น้ำมันไหลลงใต้ไงอันนั้นขึ้นเหนือ
อืมอืมค่ะ
ก็ลงไปก็แรงกระเพื่อมกระเพื่อมแต่พอมาข้างนี้ริมตลิ่งมันก็จะนิ่ง
อ่า นิ่งอย่างเมื่อกี้
เหมือนเจ้าของเขาสงสัยทำไมมันคนชอบมาตกปลา
อ๋อเพราะว่าน้ำมันนิ่งปลามันก็จะไม่ได้ว่ายถูก
นิ่ง ถ้าน้ำแบบนี้มันดูทุ่นไม่ได้ไงแล้วมันก็ไหลไป
ค่ะ อืมปลามันก็ไม่อยู่นิ่งอยู่แล้ว
แต่ถ้าน้ำนิ่งปุ๊บ ทุ่นมันก็จะอยู่
อ่า
นะอ่ะวันนี้เป็นความลับนะเพราะว่า
นี่
วิชาที่ท่านอาจารย์ใช้เนี่ยก็เป็นพวกมงชาชาและเป็นเคล็ดเป็นอาถรรพ์
ค่ะ ค่ะ
ซะส่วนใหญ่เพราะว่าสถานประกอบการแบบเนี้ยมันควบคุมไม่ได้แต่ที่สำคัญก่อนที่จะได้แบบเนี้ยคุณต้องมีบ้านแข็งแรงก่อนนะ
เขาทำบ้านฮวงจุ้ย
นะเขาทำไซกีมา4ไซกีแล้วนะ
พลังติดตัว
มีบ้านที่แข็งแกร่งที่ถูกต้องมาแล้วไอ้ร้านอาหารนี่มันก็เป็นโชคดี
ค่ะ อืมอืม
ที่มีองค์ประกอบถูกต้องทีนี้ก็เหลือแต่การจัดสรรแล้วก็ใช้พลังงานนี้ให้มันถูกต้อง
อืม ค่ะ อืม
มันก็จะยิ่งเฮงๆปังๆมากขึ้นไปใหญ่นะ
อ่า ค่ะ
ส่วนพวกเราที่ดูเนี่ยแล้วอยากได้หรือว่าสนใจเนี่ยยังไงก็เชิญอาจารย์ไปก่อน
ค่ะ
อยากให้ไปตรวจบ้านก่อนนะครับแล้วก็จะได้รู้นะทริปนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
อืม อืม
นะดีสุดๆไปเลยก็มีจากแย่สุดๆเลยก็มีอาจารย์ต้องปวดหัวอีกเยอะแยะแต่คนเหล่านี้เขาโชคดีนะได้เชิญท่านอาจารย์ได้เจอท่านอาจารย์ครอบครัวหนึ่งก็รอดพ้นจากการต้องมาเป็นหนี้เป็นสินสร้างบ้าน
ค่ะ ก็มี ค่ะ อืม ค่ะ
นะก็ หลายๆคนก็ ปรับแก้ให้สุขภาพดีขึ้น
อืม
อยากมีโอกาสดีๆแบบนี้ก็จองคิวเข้ามากรุงเทพก็ติดต่อแตงไป
ค่ะ
ต่างจังหวัดก็ติดต่อป๋า
ตามที่โพสต์ไว้นี่เลยนะคะ
ใช่แล้วก็ทิ้งท้ายไว้สำหรับ FC นะที่อยู่เมืองนอกโดยเฉพาะญี่ปุ่นนะครับ ไม่นานนี้เราจะไปทัวร์กัน
เร็วๆนี้พบกันค่ะก็ติดต่อป๋ามาอีกว่าจะขอเชิญท่านอาจารย์ไปตรวจให้นะ
ติดต่อป๋ามา ใช่นะครับ
เออ
แล้วก็เราก็จะไปเจอกันวันที่ 13 พฤษภาคมไม่กี่วันนี้ละ
ใช่โอ้ก็ จะเป็นโชคดีของคุณที่ได้เชิญท่านอาจารย์ไปแล้วก็เป็นโชคดีของพวกเราด้วยที่จะมีเคสเมืองนอกเมืองนากับเขาหลังจากห่างหายกันมา4-5 ปีได้แล้วเนาะตั้งแต่โควิดเป็นต้นมา
ใช่ นะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะงั้นไปก่อนสวัสดีครับ
อีกหนึ่งชัยภูมิในพื้นที่คือมีศาลเจ้าฝั่งตรงข้ามที่มีเสามังกรตั้งไว้จึงทำให้ได้รับพลังมังกรแห่งความรุ่งเรืองไปด้วย เนี่ยเสามังกร ทีนี้มาดูภูเขากันให้เห็นชัดๆอีกครั้งหนึ่ง นี่ภูเขาหลังที่ท่านอาจารย์กล่าวถึง และนี่คืออาหารบนแพสี่แคว อาหารอร่อยของลูกศิษย์ท่านอาจารย์มาค่ะ
เส้นอยู่ไหน เส้นกินกับปลานึ่งประหลาดเลย กลับไปแล้ว